สวัสดีครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงม่อนนะครับของ อาชาวสารคามนะครับ เป็นการเลี้ยงม่อนมาตั้งแต่สมัย ปู่ย่านะครับ นี่สโลงที่ผมใช้อยู่นี่ก็เป็น ไหมมือนะครับ ที่ทาง ชาวสารคามนะครับ
เอา
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ม่อนมันที่เป็นแนวไหนนะครับ เอาอย่างเลี้ยงนะครับเนาะมาเบิ่งน้ำกันครับ
บ่เบิดแล้วเด้ แต่ว่ามันเสียก่อนมันก็สิเป็นแน่
เออมุกเดียวก่อนเหรอมันหัวไทย
เนี่ยเวิร์ดอันสุดท้ายพอดี
แม่น
โอ้ด้งนี้สุกแล้วครับ เบิ่งยังไงมันสุก
นี่เบิ้งนี่
มัน
นี่ตัว
ตัวมันจะใสๆดิ
แดงแดง
ตัวมันจะเหลือง
ตัวมันจะแดงแดง
ตัวมันเหลืองแล้วนะครับ คือ
แดงแดง
ข้างในมันเป็นใยไหมแล้วนะครับ
มันพร้อมสิใส่ไงแล้ว
เออ นี่ แล้วก็มันก็จะไม่ไม่กินใบหม่อนแล้ว
เออมันจะเข้าฟัก
เนาะ นี่มันจะเข้าฟักแล้วครับ ถ้าเขาซองเบิ้งนี่มันจะเห็นไอ้ลักษณะ อ่า
ได้ไหม
ใยไหมทางในท่อมันสีแดงๆนี่นี่นี่น้ำเพื่อนน้ำเพื่อนไม่ใหญ่นี่ครับนี่นี่นี่
เออ มันเพิ่มสิซักไงออกมาแล้ว อืม
เห็นไหมเห็นไหมนี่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  ถ้าเราสังเกตนี่ครับ มันจะเป็นไหมแล้วแดงๆไหมเริ่มออกมาในปากของเขา
ไหมเริ่มออกมาแล้วเริ่มปล่อยเออ เริ่มปล่อย
มาที่นี่นะเอามาใส่จอครับ เอฟ ซี นี่ นี่เอามาใส่จอแล้ว นี่เขาเรียกจอนะครับ จอในคลื่นเดียวนะครับ
มันจะเป็นฟักหลอก
จากจากตัวนี้มันก็จะคายไหมออกมา
เป็นฟักหรอ
เป็นฝักหลอกนะครับ บางคนถามมาว่า เอ้า
ผลไง
แล้วพี่แล้วต่อไปเราจะเอาหนอนไหมจากไหนมาเลี้ยง
ว่าตัวนี้แหละมันจะเป็นตัว
ว่าถ้ามัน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 เป็นฝักหลอกเสร็จแล้ว
หนอนไหม
เราก็เอาตัวนี้นะครับ มาฟัก
มันจะออกมาเป็นตัวบี้บัด
นะครับ มันก็จะออกมาเป็นตัวบี้บี้นี่คล้าย
ตัว ตัว
ๆ เป็นผีเสื้อ
ตัวผีเสื้ออืมออกมาเป็น
ผีเสื้อตัวผีเสื้อ
อ่า พอเป็นผีเสื้อแล้วเขาก็จะไข่
ผีเสื้อ อืม
ไข่เหมือนกับไข่ผีเสื้อแล้วครับ ไข่เล็กๆ หลังจากนั้นเราก็ครอบไว้อีกจากมือฮะ
เก้าวัน
เก้าวันนะครับ
อาทิตย์หนึ่งกว่า
หลังจากนั้นเขาครอบไว้ประมาณเก้าวันนิดๆ
เก้าวันเด้กูกูนับอ่ะ
ๆนับเบิ้งน่ะ
นะครับ
อืม
มันก็จะเป็น
ออกบี้หลังจากนี้ก็เก้ามือก็ออกบี้
หนอนพวกนี้อีกนะครับวัฏจักรของเขานะครับ ก็จะเป็นหนอนออกมาเหมือนเดิม
เก้ามือเก้ามือ
อันนี้มันจะได้สาวนะ
เอาไว้อีกสามคืน
สามวันสามคืน
สามคืนก็เช้าได้
สามขึ้นเกี่ยวกับแดดปะ
บ่เกี่ยว
บ่บ่ได้เกี่ยว
โอ้โหหมายถึงว่าถ้าเขาเอาไปใส่ใหม่ๆนี่เป็นฟักหลอกอยู่แต่ข้างในยังเป็นบ้ง หลังจากนั้นสามมือมันจะเป็นดักแด้ที่เขาเอาไป
เออ
มันเป็นดักแด้เด้จังสาวได้
สาวแล้วเขา
มัน
เป็นดักแด้มันถึงจะสาวออก
ดักแด้ที่เรากิน
เออมันจังค่อยสาวได้มันจังแข็ง
นะ
ตัวไอ้ครับตัวไหมมันไหมเส้นไหมมันจังแข็งแรง
ครับ แล้วที่นี่อัน
อันถ้าถ้ามันเป็นดักแด้ถ้ามันเป็นนั่นอยู่มันบ่สาวบ่ได้
ไหมนี่ เวลาเขาสาวไหมนี่เขาสาวเอาสามเอาเอาเอาสามสั้นเนาะเอาสามเถื่อวะ
เออ ไหมเปียกนอกไหม
เอาไหม
ไหมเปลือกนอก
นอก
แล้วก็ไหมกลางๆแล้วก็ไหมบี้เนาะ
แล้วก็ไหมขีดตะแรงไหมย่ำแรง
อืม ไหมใดราคาสูงกว่าหมู่
ไหมเปียกกลาง
แรงแรง
ไหมเปลือกกลางจะราคาดีนะครับ
ไหมน้อยเขาเอิ้น
โลละพันแปดพันเจ็ดคนเดียวเดี๋ยวนี้แพ้งเด้
โอ โลหนึ่งพันเจ็ดพันแปดนะครับมีคนขายบ่ล่ะ
บ่มีผู้คนเฮ็ดขายก็ขาย
ไหมลืบโลละหกร้อยเดี๋ยวนี้
แม่ก็ซื้อประจำแล้วมันบ่มีไหมือ่ะ
อ มไหมลืมคือไหมรอบแรกนะครับส่วนมากจะเอาไปทำสโลงนะครับเส้นเขาจะหนา
ไหมเปียก
ไหมกลางก็เส้นจะสวยๆนะครับแล้วก็ไหมพักหลอกลืมนี่ไหมสุดท้ายมันก็สีมันสีบ่สวยปานใด
ไหมมือแรง
อันนั้นมันเป็นคล้ายๆมันมีไหมแมลงมันจะมี
มันสิมีขี้
มันจะมีขี่ของคาบของดักแด้
เออ
นะครับเป็นเป็นคาบ นะครับก็บ่ได้ถิ่มนะครับเพิ่นก็เอาจนเบิด นะครับโอ้ กระบวนการเลี้ยงกว่าจะได้เป็นไอ้ ไอ้ไอ้เป็นเป็นเป็นฟักหล่อจะใช้เวลาจักเดือนไม่เท่า
ก้อนสิเดียนอยู่ติแต่ว่า
เดือนหนึ่งอยู่นี่แหละ
เดือนดึงบ่แม่
เดือนหนึ่งพอแล้ว
พูดแล้ว
จากที่มันเป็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 นหนอนน้อยๆมาเดือนหนึ่งบอก
แอน ตรงเว้นสิมาห้าน้ำม่อนนี่อยู่
แล้วเวลามันกินม่อนนะมันกินใบไม้นะทำเอฟซีเดียวจะกวาบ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 
มันคือบ่เปิดได้บ้างแน่ตรงมันเกียร์ก้อนน่ะนะ
มันขึ้นมามันขึ้นมาระบบบัดนี้
มันสิได้อยู่
มันกำลัง
มันขึ้นแล้วเด้ของประมาณมันหัวก็เลี้ยงม่อน
เอ อ
มันกำลังกินของแม่มันบ่
อันนี้มันสุก
อันนี้มันมันมันไม่กินแล้วนี่มันสุกแล้ว
ทันเหลี่ยม มันสูงกว่ากินดอกน่ะนี่แต่
เออมันเริ่มเศร้าม่อน
อืม
มันสิเป็น
แล้วนี่
นี่เห็นแม่เจียแล้วนี่
นี่มาดูมาดูเอื้อไปที่เอื้อ
เหมือนว่าคุณ เห็นตูไปเนี่ย
เห็นอยู่
เออ
กำลังขึ้นม่อน
กำลังขึ้นมาบอกว้ายนี่
แม่
คุณเอื้อเมื่อวานเดี๋ยวกล้องเขาไปบ่
กลางกลางคืนนั่นเหรอ
ตอนเขากินสวย
โอ้นี่ เอฟ ซี จักจักเดือนแล้วแม่นี่
ก็เดือนเดียวก็พร้อมกันละม่อนหุ่นเดียวกันเด้น่ะน้องแม่แถวแล้ว
เอาของเขาคือสุกแล้วสิ
ของแม่แถวเราได้เจียไรขาปัวอันนี้ม่อนแม่จ้อยเด้นี่
แม่มาเราบ่แต่น้อยเราบ่เกียร์
เป็นยา
แม่จ้อยเราได้ม่อนเนี้ยไม่มาได้ให้แม่แม่ก็เลยยิ้มมานี่เราบอกให้เจีย
อื ม
ม่อนออกจากกัน
อันนี้มันเริ่มบกินแล้วนี่นะมันใกล้สิสุกแล้วนี่
มวยไก่จังไดของก็กินม่อนเด้นี่
อีกสามวัน
มันบ่ทันเหลี่ยมปานใดนี่ ม่อนหมูนี่กินม่อนบ่ดังดอก
เนี่ยเอฟซี มาฟังดูมาฟังดูฟัง
มันยาวยาวเลย
เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหม เสียงมันกินนะครับกินมันมันกินใบไม้ควับควับควับดัง นี่
มือ
สุดยอด
ผลของแม่มันจังสีเดียน
มือฮือมันกระสิสุกแล้วตัวนี้
เออมือฮื้อมือนึ่งไปอีปุ่นน่ะวันจันทร์
นี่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 ลักษณะมันกินของมันนะครับเอฟซีนี่
วันอังคารวันพุธพุ่นน่ะ
เห็นไหมพอมันกินเนี่ยฝับกบกบกบเลย เงียบเงียบเงียบฟังเสียงเขากินคุณอ่ะ
เพียเพียได้ต้องปีละ
อืม
ต้องเพียมันขี่เขาสิกิน สิมาเสียขี่ตรงเว้น มอนมันนี่มันบ่เป็นลูก
อืม
มันอากาศดีอากาศบ่ร้อน
พอดีเนาะ
เอออากาศบ่ร้อนอากาศบ่หนาวนั่น
หนาวหลายเพิ่นก็สิบ่มักดอกเนาะ
หนาวหลายก็บ่มักได้บ่ติง
บ่บ่จริงจริงเด้
ไปถ้าภูมิบันลูกถามไปถ่ายไปไป
เนี่ยมันขึ้นม่อนน่ะติ
สารคาม ถือว่าอันเอายาเอาหยังใส่เอาก็ได้เนาะ
บ่แม่นยาเด้นั่นปูนขาว
โอ้
บ่ได้ใส่ยาใส่ยาบ่ได้เลยถือกิน
ใกล้ยาบ่ได้เลยหมด
เมียเลยมันน่ะบ่ติงเลยตาย
อื ม
มันมันเป็นสัตว์บ่มีกระดูกสันหลังมันก็
อืมเป็นหนอนเนาะ
แม่นมันเป็นตัวหนอนมันตายเร็ว
อืม
ใส่ปูนขาวใส่นี่แม่ใส่ไว้ เอาแขนเจ็บปะ
โอเคน้องเอื้อ หลังจากที่เฮาอันเก็บม่อนนะครับมาใส่จอสามวันเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นผักหลอกสวยงามสีทองอร่ามแบบนี้นะครับ สวยงามไหม สวยงามนะครับก็ ใช้เวลาอยู่สามวันหลังจากนั้นเราก็เก็บนะครับเก็บเก็บออกจากจ่อนะครับเก็บ เก็บแบบนี้นะครับ ก็เอามาใส่กระด้งไว้หน่อยเราก็จะเอามาใส่ด้งไว้อย่างนี้นะครับ อยู่ในนี่สามวันแล้วมาใส่นี่อีกสามวัน ประมาณนี้นะครับก็ ตัวหนอนหรือตัวดักแด้นี่ก็ข้างในมันก็จะทำมันก็จะทำการมันจะทำการคายไหมออกมา ส่วนตัวเขาเองนั้นก็จะกลายเป็น ตัวอ่อนของผีเสื้อบ้านทางนี้เขาเรียกเราเรียกดักแด้นะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้ หลังจากเป็นดักแด้แล้ว เราก็เอาตัวดักแด้เนี่ย ไปเพาะ นะครับ ผีเสื้อที่อยู่ข้างในก็จะกัด ฝักหลอกนี่ออกมาแล้วก็มาไข่ แล้วก็คลุมไว้อีกเก้าวัน แปดเก้าวันนะครับก็จะเป็นตัวหนอนเล็กๆเท่า ลูกลูกยุงนะครับเท่าตัวเขาเรียกว่าแมงงองแง่งนะครับหลังจากนั้นเราค่อยเอามาแยกแล้วก็ใส่เข้าไปกับใบหม่อนก็จะเป็น วัฏจักรของดักแด้นะครับผม ในระหว่างนี้นะมันก็ไม่ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับพวกมดพวกอะไรก็ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าดักแด้เขาอยู่ข้างในเกราะและข้างในไอ้ผักหลอกแล้ว นะครับ โอเค ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมมาพามาดูวิธีการ ทำไหมนะครับแต่ขั้นตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการสาวไหม นะครับเมื่อสาวไหมเราจะได้ไหมเป็นเส้นๆออกมาที่เราบอกในเบื้องต้นว่าเราจะได้ไหมอยู่สามชนิดคือไหมชั้นแรกชั้นกลางและก็ชั้นที่สามนะครับหลังจากได้ไหมแล้วเราก็ทำเอาไปทำวิธีการด่องนะครับหมายถึงว่าการ กัดสีจากสีเหลืองธรรมชาตินะครับให้กลายเป็นสีขาวเหมือนเสื้อผมนี่แหละก็หลังจากนั้นเราถึงจะ ทำออกมาเป็นกรรมวิธี นะครับส่วนกรรมวิธีจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับผม เอฟ ซี นี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์สิน
ยากอีหยัง
สิ้นหมี่
ก็เลยว่าบ่เป็นหยังทำไมก็เอามาคืนว่าเขามีเงินมันแหงบอกไกลว่า
นะครับของ แม่ยายนะครับเป็น ไหมนะครับเป็นไหมที่เรา
บ่ได้ยากก็
เห็น
ว่าถ้ามีเงินโอนเข้ามาโหลดบัญชี
นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นสีโอรสนะครับส
ของก็ขายเบียงเนาะ
ี
ขาย
สวยงาม
ขายนี่แหละแล้วชีวิตเฒ่าๆนี่แล้ว
นะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้พาดูทุกกรรมวิธีในการ
ลำบากกับ เลี้ยงความอยู่รอดนี่แล้ว
ยังว่าบ่
ทำสิ้นหมี่สิ้นไหมจากไหมแท้ไหมทำมือนะครับ ส่วนขั้นตอนไหนเอฟ
ไปให้ยายเบอร์เบิ่ง
ซีไม่เข้าใจก็ทักทายมาคุยกัน หรือตอนไหนต้องการอยากได้สินค้า
เพราะว่าว่าสิบ่ตายดอกนี่บ่
ก็ทักมานะครับ เรามีสินค้าไม่ว่าจะเป็นสมัยโหลงผ้าด้าม
เดี๋ยว เดี๋ยวแก
หรือว่าผ้าแพรนะผ้าผ้าพันคอก็มีนะครับ
หลานกูหลายอยู่หลานนั่น
ทุกอย่างก็จะมีราคาตามความยุ่งยากของผลิตภัณฑ์
มันว่าอยากซื้อกับ บ่นั่นดอกเพราะว่าเขาสิตีว่าไหมเทียมไหมหยัง
นะครับผมสำหรับคลิปนี้ บ่าวนิดก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
แต่ฉัน หลานนี่ มันว่างอีเจ็บเอออีเจ็บ